เจ้าหนุ่มน้อยเฝ้าคอยอยู่
ครับอีกไม่กี่นาทีครับทีมชาติไทยของเราก็จะลงสนามในการทำศึกนัดพิเศษกับสิงคโปร์นะครับผม
คนฝันให้ไกลขอเพียงหวังเพียรตั้งใจไปสู่ฝันในรันดร
อีกหนึ่งวันที่ทรหดเรามาจากไหนกันวันนี้
อยุธยานครสวรรค์
เรามาจากนครสวรรค์ครับตอนนี้อยู่กับน้องมิ้วนะครับผมน้องมิ้ววันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เอา ไม่พิเศษเลยค่ะเชียร์ทีมชาติไทย
งั้นฝากถึงคนที่ไม่ได้มาหน่อยว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูจะเชียร์เผื่อนะคะ
โบกสะบัดธงชาติไทย ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี
ได้ใคร
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์
โลก โบกสะบัดธงชาติไทย
โอ้โห เราเดินไปไกลไหม
อยากไปฟุตบอล
ลูกแรกมาแล้วลูกแรกมาแล้วครับผม
ติดไตรรงค์อกข้างซ้ายเปล่งตะโกนเพลงชาติไทยกระหึ่มก้องช่องทีวี